สวัสดีค่ะเด็กๆป สอง ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันเนาะกับครูส้มเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นเรื่องสุดท้ายของหน่วยเรื่องเวลาที่เราเรียนกันนะคะ วันนี้เป็นเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลา อันดับแรกเด็กๆเอาแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยค่ะ แบบฝึกหัดของหนูเล่มนี้ค่ะ แบบฝึกหัดที่ เอ่อ เจ็ดจุดหก นะคะ แบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดหก หน้า ห้าสิบเก้า ถึงหน้า หกสิบเอ็ด นะคะหน้า ห้าสิบเก้า ถึงหน้า หกสิบเอ็ด เด็กๆเอาแบบฝึกหัดขึ้นมาเลย เดี๋ยวครูขอดูก่อนนะ อ่า นี่เลยค่ะ เล่มนี้ เด็กๆเอาเล่มนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเด็กๆก็เปิดไปที่แบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุด ไม่ใช่ เจ็ดจุดหก สิ แบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดแปด หน้า ห้าสิบเก้า ขอโทษครูบอกผิด แบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดแปด นะคะ ก็คือหน้านี้เนาะ หน้านี้นะคะ เจ็ดจุดแปด เห็นไหมเอ่ย เจ็ดจุดแปด โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลานะคะ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลา อ่ะ มา เรามาทำกันเลย เรามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ เจ็ดจุด เอ่อ เอ่อ แบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดแปด โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาหน้า ห้าสิบเก้า นะคะ แล้วเรามาทำไปพร้อมๆกันเนาะ ครูก็จะยกตัวอย่างจากในนี้เลยนะคะ จะได้ทำไปพร้อมกันนะคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่าวันนี้พ่ออายุครบ สี่สิบห้า ปี อีก ห้า ปีข้างหน้าพ่อจะอายุกี่ปีนะคะ เวลาเด็กๆทำโจทย์ปัญหาสิ่งแรกที่เด็กๆจะต้องทราบก็คือโจทย์ถามอะไรและโจทย์ให้อะไรเรามานะคะ เห็นไหม อันเนี้ย โจทย์ถามเขาเขียนมาว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่าอีก ห้า ปีข้างหน้าพ่อจะอายุกี่ปี แล้วก็โจทย์บอกว่าวันนี้พ่ออายุครบ สี่สิบห้า ปีแล้วนะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอก กรอบนี้คือกรอบวิธีคิดนะคะ คิดว่าเราคิดยังไงนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เด็กๆนะคะ ก็สามารถ เอ่อ ขีดเขียนได้เลยนะคะ ว่าจะในรูปแบบไหนนะคะ อ่ะ เรามาดูกัน ตอนนี้พ่ออายุ สี่สิบห้า ปี ตอนนี้นะคะ ตอนนี้พ่ออายุ สี่สิบห้า ปี ปึ๊บ สี่สิบห้า แล้วถามว่า อีก ห้า ปีข้างหน้าพ่อจะอายุเท่าไหร่ อีก ห้า ปีก็ต้องเป็นไง ไปอีก ห้า ปี อ่า หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปี สี่ ปี แล้วก็ ห้า ปีใช่ไหมคะ ก็นับไปว่าพ่อจะอายุเท่าไหร่ ตอนนี้ สี่สิบห้า พอปีหน้าเป็นไง พ่อก็ต้องเป็นอายุเป็นไงคะ อายุพ่อก็ต้องเป็นไงคะ เพิ่มขึ้นใช่ไหม จาก สี่สิบห้า ไม่ใช่แล้ว พ่อไม่ใช่ สี่สิบห้า แล้ว พ่อต้องเป็นเท่าไหร่แล้วลูก สี่สิบหก ใช่ไหม หนูก็นับไป พ่อสี่สิบห้าและสี่สิบห้าปีต่อไปก็ต้องเป็นสี่สิบหกแน่เลยนะคะอ่ะ ครูขอเป็นสีแบบนึงสี่สิบห้าต่อไปก็ต้องเป็นสี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้าแล้วก็ห้าสิบแน่ๆนะคะเพราะฉะนั้นอีกห้าปีข้างหน้าพ่อจะมีอายุห้าสิบปีนะคะอ่ะหนูก็เขียนไปว่าห้าสิบปี เนี่ยแค่นี้เสร็จแล้วโจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะอ่ะต่อไปข้อที่สอง เขาบอกว่า ถนนสายอ่ะเดี๋ยวครูให้เวลาก่อนอ่ะใครยังไม่เสร็จอ่ะเขียนลงไปนะคะต่อไปโจทย์ข้อที่สอง ถนนสาย A ใครยังไม่เสร็จนักเรียนสามารถกดหยุดไว้ก่อนย้อนกลับไปแล้วกดหยุดแล้วก็ทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาดูข้อต่อไปก็ได้นะคะอ่ะ ต่อไปนะคะถนนสาย A เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าถนนสาย A อ่ะ ถนนสาย A เนี่ยใช้เวลาในการสร้างแปดเดือนถนนสาย B ใช้เวลาในการสร้างห้าเดือนถามว่าถนนสาย A ใช้เวลาในการสร้างนานกว่าถนนสาย B กี่เดือนนะคะสิ่งที่โจถามก็คือโจถามว่าถนนสาย A ใช้เวลาสร้างนานกว่าถนนสาย B กี่เดือนนะคะอ่ะ อันนี้สาย A สาย A กี่เดือนโอ้ย เบี้ยวเอาใหม่ สาย A กี่เดือนนะ อันนี้ถนนสาย A นะคะอ่ะสาย A สาย A ใช้เวลาสร้างแปดเดือนอ่ะแปดเดือน ต่อไปถนนสาย B ใช้เวลาสร้างห้าเดือนครูถามว่าสาย B จะต้องสั้นกว่าหรือยาวกว่าสาย A คะก็ต้องสั้นกว่าใช่ไหมก็ต้องสั้นกว่าปุ๊บตรงนี้ อันนี้ห้าเดือนถามว่าสาย A เนี่ยใช้เวลาในการสร้างเนี่ยเท่าไหร่ นะคะใช้เวลาในการสร้างอ่ะนานกว่าเท่าไหร่ก็คือส่วนตรงนี้ ส่วนที่เขาต่างกันเนี่ยว่ามันเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมคะถามว่าต่างกันเท่าไหร่เด็กๆต้องเอามาทำยังไงกันลูกเวลาถามความแตกต่างครูบอกว่าให้เอามาทำยังไงกันนะคะเอามาลบกันใช่ไหมเอาอะไรมาลบอะไรอ่ะก็ต้องเอาแปดลบออกไปห้าซิแล้วก็ดูดิว่าเหลือเท่าไหร่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นหนูก็ต้องเอาแปดลบห้าได้เท่ากับเท่าไหร่นะแล้วหนูก็หาคำตอบออกมาใช่ไหมคะแปดลบออกไปห้าเหลือเท่าไหร่คะเหลือสามเพราะฉะนั้นถนนสาย A ใช้เวลาสร้างกว่าถนนสาย B สามเดือนนั่นเองนะคะอ่าเด็กๆทำไปพร้อมกับคุณครูคิดตามไปด้วยแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันนะคะ เสร็จหรือยังเอ่ยอ่ะ ข้อสองผ่านไปต่อไปเด็กๆเปิดไปดูหน้าที่หกสิบนะคะหน้าหกสิบ หน้าหกสิบหน้าหกสิบเนี่ยมีข้อสามข้อสี่ข้อห้าแต่ครูส้มจะยกตัวอย่างข้อสี่ให้ดูนะคะข้อสามกับข้อห้าเด็กๆทำเองนะ ข้อสี่เขาบอกว่าบอมเดินทางจากกรุงเทพไปชุมพรใช้เวลาสิบหกอ๋อใช้เวลาหกชั่วโมง B เดินทางจากกรุงเทพไปหาดใหญ่ใช้เวลาสิบสี่ชั่วโมง B ใช้เวลาเดินทางมากกว่าบอมกี่ชั่วโมงนะคะอ่ะบอม ไปกรุงเทพออกจากกรุงเทพเหมือนกันเลยนะคะบอมไปกรุงเทพจากกรุงเทพปุ๊บไปไหนคะไปชุมพรใช่ไหม ใช้เวลาอันนี้คือใครบอม อันนี้กรุงเทพก็คือกทมนะคะไปชุมพรนะคะชุมพร ใช้เวลาหกชั่วโมงใช่ไหมหกชั่วโมงชั่วโมงย่อก็คือชมจุดต่อไป B เดินทางจากกรุงเทพไปนู่นหาดใหญ่ ต้องยาวกว่าใช่ไหมคะเพราะว่าใช้เวลามากกว่าอันนี้สิบสี่ชั่วโมง อันนี้จากกทมไปหาดใหญ่ หาดใหญ่นี้ไม่ได้เป็นจังหวัดนะคะเด็กๆแต่เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดสงขลานะคะอ่า จากกทมอันนี้ B แล้วถามว่า B ใช้เวลาเดินทางมากกว่าเท่าไหร่ก็คือเขาถามตรงไหนเนี่ยเขาถามส่วนที่มันต่างกันน่ะเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ที่ต่างกันตรงเนี้ยเป็นเท่าไหร่ ทำไงคะ ถามความแตกต่างก็ต้องเอามาลบกันเหมือนกันใช่ไหมเด็กๆก็ต้องเอาอะไรคะเอาสิบสี่ไปลบออกด้วยหกเหมือนกันว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ถูกไหมสิบสี่ลบหกได้เท่าไหร่เด็กๆทำไงคะเด็กๆก็ใช้วิธีการนับต่อก็ได้ใช่ไหมหกแล้วเจ็ดใช่ไหมคะก็ใช้การนับต่อหกแล้วเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะคะก็ได้แปดนะคะแปดชั่วโมงนั่นเองก็ตอบแปดชั่วโมงแค่นี้เองก็เสร็จแล้วนะคะส่วนข้อสามกับข้อห้าเด็กๆทำเองเนาะอ่ะ ต่อไปหน้าหกสิบเอ็ดนะคะหน้าหกสิบเอ็ดเดี๋ยวครูส้มจะช่วยสองข้อนะคะข้อหนึ่งกับข้อสองแล้วกันเนาะแล้วที่เหลือเด็กๆก็ลองไปอ่านโจทย์แล้วก็ทำดูนะคะ ต่อไปอันนี้ค่ะเขาถามว่าข้อหนึ่งตอมตอม ต้อมนะคะต้อม ต้อมอายุ ต้อมอายุนะ อ่ะ อ่ะ ต้อมนะคะเขาถามว่าต้อมอายุ ต้อมอายุต้อมอายุ ต้อมอายุนะคะ ต้อมอายุ สิบแปดปี นะคะต้อมอายุสิบแปดปีแล้วก็ทำไงคะ เอ่อนิชาอายุมากกว่าต้อมห้าปีนิชาอายุเท่าไหร่นิชาอายุมากกว่าแสดงว่าเด็กๆก็ต้องทำไงก็ต้องเอามาบวกกันถึงจะได้อายุของนิชาใช่ไหมก็ต้องเอาอะไรคะ เอาสิบแปดบวกห้าแล้วได้เท่ากับเท่าไหร่อ่ะเด็กๆก็เขียนลงไป สิบแปด แล้วก็เอาบวกด้วยห้าถูกไหม สิบแปดบวกห้าเป็นเท่าไหร่เด็กๆลองบวกดูสิคะบวกห้าก็เป็นยี่สิบสามเด็กๆก็ใส่ยี่สิบสามลงไปนั่นเองแค่นี้นะคะประมาณนี้เด็กๆก็ลองอ่านโจทย์แล้วก็ลองวิเคราะห์ดูว่าโจทย์แต่ละข้อเด็กๆจะสามารถหาคำตอบได้เช่นไรนะคะก็ไม่ยากเนาะมันก็มีแค่บวกกับลบแค่นั้นแหละเด็กๆก็ลองฝึกดูนะคะว่าจะได้เท่าไหร่ยังไงเนาะ สำหรับวันนี้นะคะครูส้มก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะการบ้านหน้า เจ็ดจุดแปด หน้า ห้าสิบเก้า ถึงหน้า หกสิบเอ็ด ค่ะเด็กๆนะคะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ